Ni hao. <laughs> I'm Punch.
คือตอนทำงาน Core Age Care เราได้เพื่อนเยอะมาก เพื่อน สาวคนจีนคนนี้น่ารักมากๆ
See what I have?
คือ catch up กันตลอดเวลา เพื่อนเราอาสาทำอาหารให้กิน
It tastes like.
เราก็เลยถามว่าอยากให้ซื้ออะไรไปไหม เพื่อนบอกซื้อ Thai dessert จนถึงตอนนี้คือทุกคนเพื่อนเราไม่ใช่แมวนะ นี่เป็นแมวของเพื่อน มันจะมีร้านขนมไทยโดยเฉพาะร้านหนึ่งแถว Southern Cross ซึ่งเราลืมชื่อร้านไป เราก็เลยปักเป็น location บ้านเก่าเพื่อน นี่ก็กำลังจะเดินไป เออ เดินของเราไม่เท่ากัน ปักมาที่ สองสองศูนย์ Spencer Street นะ จริงๆ มันอยู่ตรง Upper West Side อะเนี่ยคือแกจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะ เราถ่ายไวเกิน เอาเป็นว่าปัก Upper West Side นะคะทุกคน ชื่อร้านปันปันปุนปุน คนไทยในเมลเบิร์นใครก็ได้ช่วยเฉลยหน่อยค่ะ คือเขามีแผนขยายร้านใช่ไหมคะ เราสมัครงานได้ไหม มันก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสิ่งที่มิลลิกินโชว์บนเวทีโคเชล่า ขนมข้าวเหนียวมะม่วง แล้วผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังก็ข้าวเหนียวมะม่วงหมด จัดการขนมตาลไปหนึ่งใส่ไส้สอง
ได้แล้วมีบัวลอยอยู่ข้างล่างแยกน้ำนะคะ
ค่าเสียหาย สิบหก เหรียญ สุ่มเลยเพื่อนจะชอบอะไร เอาไปสามประเภท นั่งรถไฟมา สี่สิบ นาทีก็ถึงสถานีใกล้บ้านเพื่อนแล้ว เดินไปอีก สิบนาทีฮัฟ
ไม่ค่อยได้ออกมา นอกเมืองขนาดนี้มานานแหละ โหมืดมาก
ระหว่างทางไปบ้านเพื่อนคือมืดสนิทไม่มีไฟทาง แต่เป็นความรู้สึกที่ไม่กลัวเพราะว่ามันดูปลอดภัยมากจริงๆ คือเมื่อก่อนเราก็ขับรถส่งโฮมนอกเมืองแบบนอกเมืองมากๆแถวๆตอนอะไรประมาณเนี้ย
Okay. Oh.
คือเพื่อนไม่ยอมให้ถ่ายหน้านะคะทุกคน
My friend paints this. Wow.
Chopsticks?
Yes.
Oh, I probably
เมนูก็จะเป็นแกงกะหรี่ไก่กับเกี๊ยวซ่า
yummy, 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 yummy.
<laughs> Do you like this?
<laughs> Yummy, yummy.
Yeah, you try.
Okay, I take by myself.
Yeah.
So covered by the leaves.
Yeah, all the dessert we cover by banana leaves.
Oh, panda.
Uh, some kind of banana leaves, some kind of pandan.
Oh, banana leaves.
Yeah, it depends.
Oh,
<laughs> Do you feel the difference with the size side?
yeah, yeah, yeah. So different. Mm, I can feel it's it's, it's made by steaming. Mm, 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 mm.
Mm, true. You are a real cook. <laughs> So this is bualoy.
But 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 I?
<laughs> All right, first try.
Why it's very salty?
สำหรับการนำเสนอขนมไทยให้เพื่อนคนจีนวันนี้เพื่อนชอบใส่ไส้มากที่สุดนะคะไปละบาย.